สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พอรู้สาเหตุ สงสารจับใจ หนุ่มกลับมาบ้านปล่อยโฮ โผกอดเมีย ลูกวิ่งเข้ามาปลอบ เป็นคลิปที่ได้รับการแชร์บน ติ๊กต็อก ซึ่งได้รับการแชร์จนกลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ เป็นเรื่องราวของครอบครัวที่ให้กำลังใจกันในวันที่อีกคนล้มลง ท่ามกลางกำลังใจของชาวเน็ตเช่นกัน คลิปดังกล่าวเป็นกล้องวงจรปิดในบ้านหลังหนึ่ง หนุ่มคนหนึ่งขับรถจักรยานยนต์จอดหน้าบ้าน จากนั้นถอดหมวกกันน็อกออก ส่วนผู้หญิงกำลังนั่งทำบางอย่างอยู่หน้าบ้าน จากนั้นผู้ชายเข้ามาก้มกอดภรรยาลักษณะเหมือนร้องไห้ โดยมีลูกวิ่งเข้ามากอดด้วย เรื่องราวเกิดขึ้นจากฝ่ายชายถูกไล่ออกจากงาน เนื่องจากเกิดความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงาน สุดท้ายต้องยอมเขียนใบลาออก ไม่ให้โดนไล่ออกจากงาน หลังจากตกงานขับรถกลับบ้านด้วยความเศร้า กลายเป็นคลิปที่เข้าไปก้มกอดภรรยา ฝ่ายชายพยายามหางานแล้วเริ่มต้นใหม่ คลิปดังกล่าวกลายเป็นคลิปที่ชาวเน็ตให้กำลังใจเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ